สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านด้วยนะคะ แม่ตาลสไตล์อีแม่มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่ตาลมีข่าวสารดีๆมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะได้ฟังเนื้อหาในคลิปทั้งหมดนะคะ แม่ตาลขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสไตล์อีแม่ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดในการรับชมคลิปดีๆจากทางช่องสไตล์อีแม่ค่ะแชร์กันให้สนั่นโซเชียลกันเลยนะคะ ตอนนี้เกี่ยวกับโครงการเราชนะเฟสสี่ที่จะแจกให้เพิ่มอีกคนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ อันนี้คลังได้ออกมาตอบชัดแล้วนะคะ ว่าเป็นข่าวปลอมค่ะทุกๆคน กลุ่มสารนิเทศนะคะ การคลังและกระทรวงการคลังนะคะ ได้ออกมาตอบไขข้อข้องใจแล้วว่านะคะ ข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะคะ แล้วได้ชี้แจงว่าโครงการเราชนะนะคะ ได้สิ้นสุดโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังไม่ได้มีการทำโครงการนี้ขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นโครงการที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ จะเป็นโครงการเยียวยาให้กับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะคะ อาชีพทำงานกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักดนตรีที่ทำงานในผับ ในบาร์ คาราโอเกะเป็นต้นนะคะ ที่จะได้รับเงินแค่ ห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งท่านได้ หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่ตาลอยากให้ชมคลิปจนจบนะคะ เพื่อที่จะได้ไขข้อข้องใจนะคะ ถ้าใครที่เช็คสถานะแล้วยังขึ้นสีเขียวนะคะ แล้วมีวันโอนเงินต่อท้ายนะคะ แสดงว่าท่านจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเยียวยาในรอบนี้นะคะ ใครที่เจอเฟซนะคะ ใครที่เจอตามหน้าเพจที่แชร์กันมาว่ามีโครงการเราชนะเฟสสี่นะคะ ให้หยุดแชร์นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทราบว่านั่นคือข่าวปลอมนะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้อสงสัยนะคะ อันนี้เป็นข้อสงสัยของแม่ตาลเองนะคะ ที่เกิดขึ้นจากตัวเอง แล้วมีเพื่อนๆพี่ๆบางท่านนะคะ ทักเข้ามาถามใน inbox นะคะว่าทำไมสถานะยังขึ้นสีเขียวแต่ไม่ได้รับเงินสักทีนะคะ อันนี้แม่ตาลจะตอบไขข้อข้องใจให้นะคะ อันนี้แม่ตาลหาข้อมูลมาเอง โดยนะคะ โดยแม่ตาลโทรไปที่ หนึ่งห้าศูนย์หก ประกันสังคมนะคะ ได้คุยกับพนักงานโดยตรงถึง สอง ครั้งนะคะ เพราะครั้งแรกไม่มั่นใจนะคะ ว่าคำตอบนี้จะเป็นคำตอบที่ชัวร์หรือเปล่านะคะ เลยเข้าไปสอบถามอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าใครที่เคยโทรเข้าไปที่ หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ จะรู้เลยว่ามันเป็นการรอสายที่นานมากๆนะคะ เพราะว่า มีประชาชนนะคะที่สงสัยเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยาเงินต่างๆที่ตัวเองจะได้รับนะคะเลยทำให้คู่สายของประกันสังคมไม่ค่อยว่างนะคะการรอสายเลยจะนานนะคะวันนี้แม่ตาลมาตอบข้อสงสัยให้นะคะว่าทำไมสถานะขึ้นสีเขียวแต่ไม่มีวันโอนเงินแจ้งและสถานะยังคงขึ้นค้างไว้แบบนั้นแต่ไม่ได้เงินนะคะสถานะจะขึ้นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นของแม่ตาลเองนะคะแม่ตาลใส่เลขที่บัตรประชาชนเข้าไปนะคะสถานะจะแจ้งว่าคุณได้รับสิทธิ์นะคะแต่เงินยังไม่เข้าสักทีแม่ตาลก็เช็คทุกอาทิตย์เลยว่าทำไมเงินยังไม่เข้ายังไม่เข้านะคะก็เลยทำให้มีการได้โทรไปคุยกับพนักงานโดยตรงนะคะ ให้ทุกท่านสังเกตนะคะด้านล่างนะคะด้านล่างข้อความในรูปนี้จะแจ้งว่าเช็คสิทธิ์เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอันนี้แม่ตาลไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของทุกๆท่านจะขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะคะทางพนักงานประกันสังคมได้ตอบมามานะคะว่าถ้าท่านได้รับสิทธิ์ในการเยียวยารอบที่แล้วครบสองครั้งแล้วนะคะท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในรอบนี้ไม่ว่าท่านจะมีอาชีพอิสระ ก็ตามนะคะ ก็คือว่า แม่ตาลเข้าไปเช็คใน Book Bank นะคะเอาสมุดบัญชีธนาคารเข้าไปอัพนะคะแล้วก็เข้าไปเช็คในแอปพลิเคชันนะคะว่าตัวเองได้รับเงินครบสองครั้งตามที่เขาแจ้งมาหรือเปล่านะคะสรุปว่าได้รับครบสองครั้งแล้วนะคะพนักงานเลยบอกว่าถ้าได้รับครบสองครั้งคือจะไม่มีสิทธิ์ได้รับในรอบนี้นะคะแต่ก็ยังแอบสงสัยนะคะว่าก็ยังถามต่อไปอีกนะคะว่าแล้วสถานะจะแจ้งขึ้นทำไมให้ดีใจนะคะว่าคุณได้รับสิทธิ์นะคะเพราะว่าแม่ตาลเช็คของตัวเองแล้วนะคะเช็คของเพื่อนๆบางคนแล้วนะคะก็ยังจะขึ้นสถานะแบบนี้อยู่นะคะทางพนักงานได้แจ้งแม่ตาลว่านะคะถ้าคุณได้รับเงินเยียวยาเมื่อปีที่แล้วครบสองครั้งแล้วนะคะสิทธิ์ยังจะคงค้างแบบนี้เพราะระบบได้ทำการเซฟข้อมูลของท่านไว้ว่าท่านได้รับเงินจากการเยียวยาของทางรัฐบาลแล้วเรียบร้อยเท่านั้นเองนะคะจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินในรอบนี้นะคะแต่ถ้าใครนะคะที่เข้าไปเช็คแบบที่แม่ตาลแจ้งนะคะว่าเอาสมุดบัญชีธนาคารเข้าไปอัพนะคะที่ธนาคารหรือเช็คในแอปพลิเคชันนะคะว่าท่านได้รับเงินเยียวยาแค่หนึ่งครั้ง แล้วสถานะก็ยังค้างอยู่นะคะนั่นหมายความว่าท่านยังจะมีสิทธิ์ได้รับเงินอีกหนึ่งครั้งในรอบนี้นะคะอันนี้คือ ทางประกันสังคมแจ้งแม่ตาลมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าไปเช็คดูนะคะว่าท่านได้รับเงินในปีที่แล้วครบสองครั้งแล้วหรือยังนะคะ เพราะปีที่แล้วเขาจ่ายมา ห้าพัน บาทนะคะ สองครั้งต่อหนึ่งคนนะคะ ถ้าได้รับครบสองครั้ง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แสดงว่าท่านจะไม่ได้รับในรอบนี้ สถานะก็ยังจะคงแจ้งแบบนั้นต่อไปนะคะ ของใครที่จะได้รับในรอบนี้อย่างที่บอกนะคะ สถานะจะแจ้งไว้เลยว่าเงินจะโอนเข้าเราวันไหน และสถานะด้านล่างจะแจ้งไว้เลยว่าเขาอัปเดตเขาเช็คสถานะของเราเมื่อวันไหนนะคะ ส่วนมากที่แม่ตาลเคยเห็นมา ด้านล่างจะแจ้งก่อนวันที่จะโอนเงินเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะ แล้วทางประกันสังคมจะโอนเงินเข้าให้เราทุกวันพฤหัสนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการแจกเงินเยียวยานะคะ เพราะฉะนั้นของใครที่ยังไม่ได้อาทิตย์นี้นะคะ ก็ให้ท่านเช็คทุกวันพฤหัสนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการนะคะ แม่ตาลมาไขข้อข้องใจให้แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้เกิดจากประสบการณ์โดยตรงนะคะ เพราะว่าก็งงและก็รออยู่เหมือนกันนะคะ ว่า เอ๊ะ มันขึ้นแบบนี้ค้างอยู่ตลอดเลย แล้วทำไมเงินไม่เข้าสักที ทำไมไม่ได้เงินสักที บางทีเราก็ขัดสนอยากจะเอาไปจับจ่ายใช้สอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรารออยู่นะคะ ก็มาไขข้อข้องใจให้ทุกท่านได้ทราบแล้วนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังงงยังสงสัยยังไม่เข้าใจในสิ่งที่แม่ตาลพูดไปนะคะ ให้คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาถามแม่ตาลได้เลยว่าสงสัยตรงนี้นะคะ รูปมันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ตาลจะหาข้อมูลเข้ามาตอบให้ทุกท่านได้ไขข้อข้องใจนะคะ เพื่อที่จะได้คลายความกังวลนะคะ แม่ตาลเข้าใจว่าในยุคเศรษฐกิจณตอนนี้ทำให้ทุกคนมีแต่เรื่องเครียดๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนเสพแต่ข่าวที่เชื่อถือได้ข่าวที่เป็นจริงนะคะ ช่องแม่ตาลเพิ่งทำขึ้นมาใหม่ก็จริงคนติดตามยังน้อยอยู่นะคะ แต่แม่ตาลขอยืนยันเลยว่าจะนำเสนอแต่ข่าวดีๆและข่าวที่มีความเป็นจริงให้กับทุกๆท่านได้ทราบนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้คลายความเครียดไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ให้มีเรื่องมาทำให้เรากังวลนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยโควิดก็ทำให้เศรษฐกิจทำให้ร่างกายทำให้การดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันมันแย่อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนต้องมาเจอกับเรื่องแย่ๆอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครไปเจอข่าวปลอมนะคะ ก็ให้หยุดแชร์นะคะ หยุดส่งต่อให้คนอื่นนะคะ ยังไงก็อย่างที่แม่ตาลบอกนะคะว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะทำเพื่อที่จะแบ่งปันให้ทุกๆคนได้รับข่าวสารที่ดีๆนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ